ซึ่งเมย์ก็จะเลือกเป็นไลฟ์สไตล์ต่อมาเมย์ก็จะเลือกเป็นหมวดสแลงนะคะ เขาก็จะมีคำมาแล้วก็ให้เราพูดตาม อย่างคำนี้นะคะ What's up? เย้ ถ้าสีเขียวก็คือเมย์พูดถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าเมย์ออกเสียงได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนเจ้าของภาษาเลย ว้าว
ว้าว
Hey David, what's up? เอาเขาบอกเมย์พูดเดวิดผิดอ่ะ
เมื่อกี้เป็นตัว J อ่ะ
เห็นไหม ฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเป็นตัว J ใช่
เจวิดเหรออ๋อเมย์พูดผิด
น้อง J
Hey David, what's up? อ่ะ ตอนนี้เขาก็บอกว่าเมย์อ่ะพูดเจวิดผิดนะคะ เขาบอกว่านี่คือเสียง V ให้ฟันบนสัมผัสกับริมฝีปากล่าง และเป่าลมออกอย่างราบรื่นโดยไม่หยุด <laughs> อ่ามันต้องฝึกอย่างนี้แหละเนาะ คือถ้าสีส้มอ่ะเขาก็จะบอกว่าเราอ่ะผิดเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นสีแดงอย่างเงี้ยคือผิดเกือบหมดเลย ฟีเจอร์นี้นะคะ เขาจะช่วยให้เราออกเสียงได้อย่างถูกต้อง ต้องเน้นน้ำหนักคำไหนเขาก็จะเขียนบอกเรานะคะ แล้วก็ถ้าเราพูดผิดนะคะ เขาก็จะบอกหมดเลยว่าเราต้อง fix จุดไหน fix ยังไงบ้างนะ แต่ละ topic นะคะ ก็เป็นคำที่คุ้นเคย สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง แล้วก็อีกฟีเจอร์ที่เมย์ชอบมากๆเลยสำหรับแอปนี้นะคะ คือแอปนี้สามารถฝึก IELTS speaking ได้ด้วยสำหรับคนที่จะไปสอบเข้าหรือทำงานนะแอปนี้ก็คือเหมาะเลย ELSA มีโค้ดพิเศษมาฝากด้วย โค้ด MEIJI นะคะ M E I J I มี discount แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ ELSA Pro ตลอดชีวิต เหลือราคาเพียง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท และ discount เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์สำหรับ ELSA Pro หนึ่ง ปี ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ เมย์คิดว่ามันคุ้มมากเลยนะ เป็นสิ่งที่ควรลงทุน เพราะว่าการไปเรียนพิเศษครั้งหนึ่งอ่ะเราก็เสียครั้งละพันกว่าเลยนะ ใครสนใจแอปพลิเคชัน ELSA นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description box นะคะ